สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเผยแพร่วิธีการเล่นที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณเลยนะครับตั้งแต่เกมแบบ เปิดใหม่ๆเลยนะครับว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันจะมียังไงบ้างส่วนชื่อของเทคนิคการเล่นเนี้ย ผมขอตั้งชื่อว่าค่ายกลมาสเตอร์แล้วกันนะครับเพราะว่าคนที่สอนผมเนี่ยเขาชื่อ Master Gamer นะเป็นยูทูบเบอร์ ตอนนี้ประมาณ3ล้าน sub แล้วนะครับโอเคก็เขาได้เผยแพร่เทคนิคให้ผมมาแล้วผมก็นำมาใช้นะครับแล้วก็จะได้สืบทอดแบบต่อกันไปนะเพราะว่าผมเอามาเผยแพร่ให้น้องๆอ่ะได้เอาไปใช้ตามนะครับโอเคค่ายกลมาสเตอร์เนี่ยอันดับแรกเนี่ยให้เราเล่นตัวละคร Trapper นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลือก add-on ที่บวกกับดักเยอะๆสังเกตนะครับ add-on ม่วงเนี่ยเริ่มเกมด้วยกับดักหมีเพิ่มเติม2อันแล้วก็เพิ่มจำนวนกับดักที่ถือได้อีก2อันนะครับก็ดีนะครับต่อไปก็เริ่มเกมด้วยกับดักหมีเพิ่มเติม1อันแล้วก็เพิ่มจำนวนกับดักที่ถือได้เพิ่มเติมอีก2อัน ซึ่งตัวละคร Trapper เนี่ยจะถือ trap ได้ทั้งหมดประมาณ5ชิ้นนะครับก็คือเอา trap เนี่ยมาวางได้รัวๆ5อันเลยแบบเดินไปหยิบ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 เก็บสะสมมาไว้นะครับแบบถือได้เยอะมากโอเคต่อไปนะครับ perk ที่เราต้องการเนี่ย perk เงื้อมมือเหล็กกล้านะครับทำให้เราเนี่ยอุ้มผู้รอดชีวิตลงชั้นใต้ดินได้ง่ายๆโอเคนะครับต่อไปเนี่ย perk คำสาปความพินาศนะครับเวลาที่เขาวิ่งมาช่วยเพื่อนเนี่ยเครื่องปั่นไฟจะได้ลดนะโอเคต่อไป perk กระสับกระส่ายนี่ครับก็คือหลังจากที่เราอุ้มผู้รอดชีวิตที่ล้มอยู่ที่พื้นขึ้นมาบนบ่าเนี่ยเราจะเดินไวขึ้นนะครับ ทำให้เราหยิบผู้รอดชีวิตลงใต้ดินได้ง่ายๆโอเค ต่อไปนะครับ perk เจ้าเล่ห์นั่นเองนะครับปลดล็อกความสามารถในการซ่อนตัวนะถ้าเรายืนอยู่นิ่งๆเนี่ย เราจะไม่มีเสียงหัวใจนะครับแล้วก็จะไม่มีไฟแดงหน้าตัวเหมือนกับเราแบบหายตัวไปเลยนะครับผู้รอดชีวิตจะไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นนะครับ เอาไว้ยืนเฝ้านั่นเองนะครับโอเค คือเพื่อนผมบอกมาอย่างนี้นะผมก็เลยมาบอกน้องๆแบบนี้แหละวิธีการเล่นเนี่ยก็ได้รู้ไปแล้วนะเฮ้ยยังสิวิธีการเล่นก็คือให้เราตีผู้รอดชีวิตให้ล้มนะครับแล้วก็จับลงชั้นใต้ดินนะครับหรือว่าถ้าจับลงชั้นใต้ดินไม่ไหวเนี่ยมันไกลเกินไปอ่ะหาเสาที่มันแบบมีกำแพงเยอะๆแล้วก็เอาคนไปแขวนหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอากับดักมาวางไว้ทั้งหมดประมาณ20อันนะครับวางไปเลยประมาณ 20-30 อันเนี่ยวางให้รอบๆไปเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรายืนเฝ้าคนข้างในเอาไว้นะครับ นี่แหละคือวิธีการเล่นของค่ายกลมาสเตอร์หลังจากที่คนมาปลดกับดักเพื่อที่จะเข้ามาช่วยเพื่อนให้เราเดินไปตีแล้วเราก็วางกับดักใหม่หลังจากนั้นเราก็ยืนเฝ้าเหมือนเดิมอันนี้คือเทคนิคที่เพื่อนผมสอนมาโอเคเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ดูตอนที่ผมลองเล่นค่ายกลมาสเตอร์แล้วกันนะครับคือผม stream ไว้เมื่อประมาณ2วันที่แล้วนี่แหละเดี๋ยวผมจะไปตัดมาให้ดูแล้วกันว่ามันโหดแค่ไหนนะครับโอเคไปดูกันเลย ลืมเอา offering กับดักเกิดบ้านเล็กมาว่ะ ไม่ใช่ กับดักเกิดบ้านเล็ก ใต้ดินน่ะ เดี๋ยววางก่อนแล้วกัน ดูกับดักที่ผมถือได้5อัน <laughs> โอเค ผมยังไม่ใช้นะผมเดินตีคนไปเลยแล้วกัน แล้วค่อยวางทีเดียว โอ้ยไอ้ลุงนี่แม่ จุกไม่เอาความอะไรเลย โอ้ จะลากไปถึงปะวะ เชื่อไม่ถึงหรอก ตรงนี้ก็พอ ตรงนี้ก็พอเนาะตั้งค่ายกลตรงนี้ก็พอ โอเคครับ ตรงนี้นะ อันนี้สูตรเพื่อนผมเลยนะครับจำไว้ใช้นะ ก็คือจะปิดทางเข้าทุกทางนี่ ปิดทางเข้าทุกทางเลย ตรงนี้ด้วย จำไปใช้เลยนะครับ เราก็ยืน ตรงนี้นะ สูตรเพื่อนผม <laughs> สูตรนี้เหรออร่อยมาก เอาละครับก็โดดหน้าต่างออกมาแล้วนะ ติดค่ายกลกูละหนึ่ง <laughs> อุ้ย เอา นี่ ไอ้ลุงติดแถบนะไอ้ลุง เฮ้ยโอ้มันแหกค่าย มันแหกค่าย ทำได้ยังไง แหกค่ายเหรอ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น ใครแหกค่าย เหลือลุงคนเดียวแล้วไปฮีน ไปลุงเจอแล้วเจอหัวมาแล้วไป เอาละครับโอ้โหเดินถูกด้วย พอเด็ด <laughs> อ้าวโบโล ถามจริง แหกค่ายเหรอ แหกค่ายเหรอ ตายหมดตายหมด ก๊อปลมไม่พักเฮ้ยมึงตั้งชื่ออะไรนะ ฆาตกร TS ใช่ไหมใช่ครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นนะสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับผมเล่นตามเพื่อนผมนะ เพื่อนผมสอนมาผมก็เลยลองดู ว่ามันจะโหดอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า ไปไหนหมดแล้ว กับดัก2 5อันตรงนี้ ยังไม่พอวางไว้ก่อน ผมจะวางแบบเนี้ย ค่ายกลมาเซอร์ใช่ครับ เอาเรื่องอยู่นะ ใครที่ดูจารเจอยู่ฝากไปบอกจารเจด้วยนะครับว่าพี่ MARTIIE ใช้สูตรจารเจเก็บสีได้ขอบคุณมากๆ ไอ้ลุงมันรู้แผนการเราสิเพราะว่ามันเป็นคนที่ถูกเราแขวนไงมันก็เห็นเราวาง มันก็เห็นแล้วแบบว่าเราวางกับดักจุดไหนบ้าง มันก็เลยวิ่งทะลุไปได้นะ แต่คนอื่นที่วิ่งเข้ามาก็คือโดน กูจะโดนด่าไหมให้ทาย ไม่โดนว่ะแสดงว่าค่ายกลนี้ได้รับการยอมรับ น่าจะทั่วโลกนะ